วัสดีครับวันนี้มาพบกับปาแปง Channel นะครับวันนี้ เรามารีวิว นี่กันเลย อาวุธปืนของ Kamen Rider เบิร์ด นี่ อาวุธปืน Kamen Rider เบิร์ดเป็นของมือสองนะครับเป็นของมือสองเพิ่งซื้อมา ปีที่แล้วเอง ของมือสองนะครับเนี่ย เป็นของมือสองก็ สภาพก็จะเก่านิดนึงนะครับเนี่ย ใส่ถ่านใส่ตรงนี้ นะครับเอาปากกาจิ้มเลื่อนออกมาใส่ถ่านออก แล้วก็ สวิตช์เปิดปิดตรงนี้ นะครับลำโพงอยู่ตรงนี้ นะ แสงแดดอาจจะแรงนิดนึงอันนี้ถ่ายนอกบ้าน เอ้ยไม่ใช่ ห้องโถมบ้านเปิดประตูอยู่นะครับ ตรงนี้ เปิดสวิตช์เลื่อนไปที่โอ มันจะมีเสียง ไม่มีแสงนะครับไม่มีแสง ลองยิงกันดูดีกว่ากดทริกเกอร์นะครับ เสียงอยู่ทางนี้ ไม่มีแสง ต่อมานะครับ ก็จะเป็น อันนี้แหละ โอเคครับ ต่อมาเป็นอันนี้ นี่ มันจะมีปุ่มกดตรงนี้กดลงไปแล้วตรงนี้จะเลื่อนลง มันใส่อันนี้ได้ มาใส่กับตรงนี้ได้วิธีการใส่ก็คือ กดปุ่มตรงนี้เลยนะครับกดไป กดปุ่มกดปุ่ม ใส่ลงไปนี่ใส่แล้ว ถามว่าใส่เพื่ออะไรใส่เพื่อใส่เหรียญลงไปในนี้ นะครับแล้วก็ เอาเนี้ยลองไว้ตรงนี้โอ๊ยเจ็บ ลองไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ยิงเหรียญมันก็จะหล่นลงมาแต่ ของมือสองนะครับ เหรียญหายนะครับ อันนี้ทำอะไรได้อีก สังเกตปุ่มตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป แล้วยิง มันมีเสียงได้ไงก็คือตรงนี้ครับ ลองกดลงไป อ่ะ มันใช้ระบบสัมผัส อ่ะ พอเอาออกมันก็หยุด โอเคครับ อันนี้นะครับ ไปซื้อกันได้นะครับ ร้านจำไม่ได้แล้วร้านอะไรนะครับ แต่นี่ของแท้แน่นอนนะครับ ร้าน Toy Fever ร้านของเล่นเพื่อคุณตลอดกาลนะครับ ไปสั่งซื้อกันได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย